เอาละครับ กราบ อะไรวะกราบอะไรวะกราบอะไรวะ กราบช่างพ่อนะครับก็นะครับก็วันนี้ก็จะมา เล่นอะไรวะเล่น เล่นเกาะร้างนะเกาะร้างใช่ไหมเกาะร้างใช่แล้ว นะครับก็ ไม่รีรอนะเสียเวลาเข้าไปกันเลย นะครับโอ้ย กดผิด นะครับเกาะร้างชนิดนี้ก็ เรียกได้ว่า อนาถมากนะครับก็เป็นเกาะร้างที่ โอ้ไม่ แค่นี้ไม่ตลกนะ <laughs> นี่เหรอเกาะร้าง สุดยอด มีแค่นี้ใช่ไหม มีแค่นี้ใช่ไหม คลิปนี้ทำเพื่ออะไรวะ นี่เหรอเกาะร้าง สุดยอด โอ้โหไร้สาระออก